ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mama Series Fans ค่ะ ใครที่ชื่นชอบพระเอกหลัวเจิ้งจากซีรีส์สายธารแห่งดวงดาว คลิปนี้แอดจะมาแนะนำซีรีส์เรื่องใหม่ของเขาค่ะ Nothing But You สายตาบอกว่ารักปี 2022 เป็นแนวรักโรแมนติก ประกบคู่กับนางเอกวังเฮอรุ่น ซีรีส์มี 24 ตอน รับชมได้ทางiQIYI มีซับไทยค่ะ เป็นเรื่องราวของสองสาวฝาแฝดรับบทโดยหวังเหอรุ่นที่มีหน้าตาเหมือนกันแต่มีนิสัยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง คนพี่ปี้เซลหรานเป็นโปรดิวเซอร์มือทองของบริษัทเริ่มเหมิง เก่ง เคร่งขรึม จริงจังกับชีวิต ทุกเรื่องเธอตัดสินใจได้เด็ดขาด มีความมั่นใจในตัวเองกำลังดูแลโปรเจกต์การเดินทางของผู้เยาว์ แต่เธอเกิดอุบัติเหตุโดนรถชนจนสลบไป ทำให้แฝดน้องเจียงหลี่หลี่ต้องปลอมตัวเป็นพี่สาวเพื่อทำหน้าที่แทน แต่ด้วยความที่เธอมีความโก๊ะๆซื่อๆไม่เหมือนพี่สาวเลย จึงทำให้ไล่เจิ้งอี้รับบทโดยหลัวเจิ้ง CEO หนุ่มสุดหล่อผู้เฉลียวฉลาดเจ้าแผนการ จับได้ว่าเธอเป็นน้องสาวฝาแฝดที่ปลอมตัวมา แต่เขาก็ยอมให้เจียงหลี่หลี่ปลอมตัวเป็นพี่สาวของเธอต่อไป เพื่อให้ดูแลโปรเจกต์นี้ แต่แท้จริงแล้วเจียงหลี่หลี่นั้นเป็นรักแรกในวัยเด็กที่เขาแอบชอบ ไล่เจิ้งอี้จึงหาวิธีให้เจียงหลี่หลี่มาอาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันกับเขา เรื่องราวกุ๊กกิ๊กจึงเกิดขึ้น แล้วเจียงหลี่หลี่จะถูกจับได้หรือไม่ ความรักของ CEO หนุ่มสุดหล่อกับสาวโกะจะลงเอยอย่างไร ต้องไปติดตามกันค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้ทำออกมาได้น่ารักมากค่ะ เป็นอีกเรื่องที่ดูแล้วฟินมากๆ พระเอกมีความคลั่งรักนางเอกสุดๆ นางเอกก็รุกพระเอกเหมือนกันค่ะ เคมีสองคนนี้เข้ากันมาก เวลาเขาสองคนเข้าฉากด้วยกันดูเป็นธรรมชาติดีค่ะ ส่วนนางเอกแสดงได้ดีทั้งสองบทบาทค่ะ ตอนเป็นแฝดพี่ปี้เซรานก็ดูน่าเกรงขามเด็ดเดี่ยวมีความมั่นใจในตัวเองสูง แต่พอเป็นแฝดน้องเจียงหลี่หลี่ก็จะสดใสร่าเริงตรงไปตรงมา แตกต่างกันชัดเจนดีค่ะ แล้วพอต้องปลอมตัวเป็นพี่สาวมันต้องซ้อนตัวละครอีกที เธอทำได้ดีทีเดียว ส่วนฉากหวานๆในเรื่องนี้เสิร์ฟมาเอาใจคนดูได้ตลอดดูไปยิ้มไปค่ะ เอาละค่ะ ใครที่ชอบพล็อตแนวนี้ก็ลองติดตามกันดูนะคะ ชุ่มชื่นหัวใจดีค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ค่ะ ขอกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mama Series Fans ค่ะ